Mind&Nat
แทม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 
แทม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 ทำไมเปิดแบบเปิดได้แบบไม่ค่อยยิ่งใหญ่เลยชายเกิล
นี่ฉันมายิ่งใหญ่แล้วนะ
โอ้โอ้ จะทะเลาะกับบันนี่ก็ได้นะเอาสิเอาสิว้าว
ฉันจะ ฉัน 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 ฉันฟังฉันหน่อยสิ
ยังไงเหรอ
ฉันเปิดอย่างนี้เพราะว่านี่เป็นงานเปิดตัวบ้านใหม่ของฉัน
ว้าวชายเกิลบ้านใหม่ไม่เห็นจะรู้เลยแต่ว่าประตูเนี่ยมันทะเลาะกับบันนี่นะเมื่อตะกี้นะนี่มาสิมาสิเอาดิเอาดิยังไง
เปิดสิ
สู้กับบันนี่ก็ได้นะ
เธอก็เปิดไม่ได้น่ะ
มันทะเลาะกับบันนี่ไงเมื่อตะกี้ บันนี่ตีมันพังไปแล้วแน่เลยย่าฮ่าฮ่า
อ้าวเปิดได้แล้ว
เปิดแล้วเย่แล้วปิดอ่ะปิดไม่ได้แฮะ
<laughs>
ชายเกิลบ้านเธอพังแล้วนะฉันว่า
งานเปิดตัวบ้านใหม่ของฉันแค่เปิดมาประตูรั้วก็พังแล้วเหรอเนี่ย
นั่นนะสิชายเกิลอุ้ยว่าแต่โอ้ยบ้านหลังนี้นี่แบบดูดีคือดีเลยแหละชายเกิลดูสิมีทั้งเตาแก๊สมีทั้งเตาอบแล้วก็เตาแก๊สไฟฟ้าแล้วก็ตู้วางแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยตู้เย็นเหรอตู้แช่ศพ
ไม่ มันเป็นตู้แช่แข็งเฉยๆ
อ๋อตู้แช่แข็งเฉยๆส่วนอันนี้เป็นห้อง home theater มีทีวีมีลำโพงโว้วมันดูดีมากเลยพร้อมกับโซฟาสีแดง เห็นโบแดงแสลงในใจอะ
เฮ้ มีใครเคยฟังบ้างน่ะบ้านฉันหลังเนี้ยฉันสร้างมาอย่างยิ่งใหญ่เลยนะมันสามารถป้องกันได้ทุกสิ่งอย่างเพราะวัสดุไม่ได้ทำจากไม้ทำจากกระเบื้องทำจากอิฐจากปูน
แฮกแฮกแฮกเลยแฮกเลยแฮกเลย
แล้วก็ตรงนี้นะเป็นคอมที่เธอกำลังแฮกอยู่น่ะมันจะสามารถเชื่อมต่อไปยังกล้องวงจรปิดที่ฉันตั้งไว้ข้างนอกได้คอยดูนะบันนี่
ไหนขอดูซิว้าว เห็นมาแต่ไกลเลยชายเกิลเจ๋งมากเลยแฮะบันนี่ชอบมากอะไรแบบนี้
แล้วก็นี่บ้านฉันก็มีชั้นสองอีกมันยิ่งใหญ่ไหมล่ะ
โอ้มันยิ่งใหญ่จริงเลยชายเกิลห้องน้ำก็กว้างแถมยังมีอ่างให้อาบน้ำด้วยดูสิว้าวโอ้แม่เจ้าโอ้ my god บันนี่ชอบมากเลยแถมยังเห็นวิวทิวทัศน์ด้วยอู้ดีมีที่อาบน้ำร้อนน้ำเย็นด้วยชายเกิลเจ๋งไปหมดเลยฉันชอบอะไรอย่างนี้แถมกระจกนะแบบโอ้มันใสมากเลยดูสิ
ถูกต้องเลย
ให้ตายเถอะ
ค่ะ
แหมฉันชอบมากเลยนะชายเกิลแบบนี้เนี่ยอยู่สบายแน่บ้านหลังนี้นะบันนี่เชื่อว่าทุกคนต้องชอบแน่เลยเนาะ
ทุกคนชอบหรือเปล่าถ้าชอบกดหนึ่งมันนะ
เดี๋ยวแต่ ใช่กดกันเข้ามานะว่าแต่ชายเกิล
โอ้ โอ้
นั่นมันชายเกิลในชุดโกโกวาคอมิสนิกานี้นะ
โอ้ชายเกิลใส่ชุดโกโกวาเอ้ยทำไมมาหาฉันที่บ้านนี้ล่ะ
อ้าวชายเกิลมีสองคนแฮะอะเดไอ้เจ้าตัวนั้นต้องเป็นตัวปลอมแน่มันจะมาพังบ้านชายเกิลแน่เลย
โอ๊ย
ว้ามันมาแล้ว
ไม่ไม่ เข้ามาบ้าน
ไม่ไม่
ยายถอยถอยถอยบันนี่
โอ้ my god
เฮ้ยวาย
ไม่รู้จะถอยไปไหน
กระจายกระจาย
บันนี่โดนพอด
เฮ้ยวาย ชายเกิล จมอ่างอาบน้ำตายนะ
อืบ้านหลังนี้มันก็สูงดีเหมือนกันนั่นเนี่ย ฉันว่าหลังนี้เนี่ยอาจจะปลอดภัยจากชายเกิลในชุดโกโกวาโกมิซึนิดาได้นั้นเนี่ย
ถูกต้องเลยบันนี่รอบนี้ฉันออกแบบมาอย่างดีเป็นบ้านชั้นสูง
โอ้โหนี่มันบ้านชั้นสูงสำหรับผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดินเลยใช่ไหมจ๊ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ใช่หรอกชั้นสูงแบบนี้ฉันหมายถึงว่ามีหลายชั้นน่ะ
อ๋อโอเคบันนี่ก็คิดว่าสำหรับชนชั้นสูงนะบันนี่อยู่ข้างล่างบันนี่ก็ต้องเป็นคนชั้นล่างใช่ไหมเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าคงอย่างนั้นแหละมั้งว่าแต่นี่นี่นี่บันนี่เธอต้องเข้ามาอยู่ในโซนตัวบ้านนะเธอจะถึงปลอดภัย
เปิดประตู
ฮึบเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เรียบร้อยบันนี่เข้ามาแล้วแล้วก็ปิดประตูโว้วมันแข็งแรงมากเลยชายเกิลมันอย่างกับป้อมปราการแต่ว่ามันติดอยู่นิดเดียวเลยนะชายเกิลมันนิดนึงจริงๆนะก็คือพื้นที่มันเล็กนิดเดียวเองเลย
อืมพอดีฉันมีงบแค่นี้แหละเพราะว่าเอาไปสร้างงานเปิดตัวบ้านหลังใหม่หลังแรกไปเรียบร้อยแล้วก็โดนพังทลายไปหมดแล้วอะดิ
โอ้โหเธอไม่น่าสร้างบ้านหรูหราหมาเห่าขนาดนั้นเลยชายเกิลเพราะว่าการที่เราใช้เงินฟุ่มเฟือยเนี่ยมันเป็นการใช้เงินที่แบบสุรุ่ยสุร่ายโดยที่ไม่รู้จักคุณค่าของเงินชายเกิลเข้าใจไหมคะ
ฉันก็เข้าใจแล้วนี่ไงก็เลยสร้างบ้านแค่หลังนี้น่ะดูสิกระจกนี้
ก็เพราะว่าเธอเหลือเงินแค่นี้แล้วเลยได้แค่นี้ไงใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
อืม <laughs>
นี่นี่นี่
แต่ว่าบันนี่เชื่อว่าหลังนี้น่าจะกันเช่าชายเกิลในชุดอะไรนะ
โกโกวาน่ะ
โอ้โหใช่จริงด้วยชายเกิลมันกันได้อยู่แล้วเพราะนี่กันกระสุนปืนได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่
มันเจ๋งมากเลยนะชายเกิลโว้
จะบอกว่านี่เป็นกระจกนิรภัย
ว นี่แน่
โอ้โหโอ้
โว้ว ดูลูกกระสุนวงจักรดิโว้ว
โอ้
มันกันได้ดีมากเลยชายเกิลดูสิเดี๋ยวบันนี่จะยิงให้ดูอีกนัดนะมันก็จะเด้ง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 
นี่ ว้าวว้าวว้าว
ดูสิแล้วลูกกระสุนก็อยู่ตรงนั้นแล้วก็ดูสิมันสวยมากเลยชายเกิลมันเป็นโอ้โห
โอ้โอ้โอ้ โอ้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 นี่มันโอ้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 มันกระจกนิรภัยอย่างหนาแน่นเลยนะบันนี่
ว้าว ว้าว ใช่แล้วถ้าบันนี่เขวี้ยงระเบิดลงในนี้เราจะตายไหม
เออบันนี่เธออย่าพึ่งเลยนะการระเบิดน่ะอย่าเพิ่งระเบิดบ้านฉัน
<laughs> โอ้โหแล้วมันเจ๋งอย่างนี้ โอเคชายเกิลมันเจ๋งแบบนี้ฉันคิดว่าเจ้าชายเกิลในชุดโกโกวาก็คงเข้ามาจัดการไม่ได้หรอกเนาะ
ถูกต้องเลยฉันจะคอยสอดส่องอยู่ในนี้แหละ
ฉันก็จะเข้าไปสอดส่องในนั้นด้วยชายเกิลเธอเห็นอะไรบ้างหรือเปล่า
คือ เอฉันมองไปรอบๆฉันก็ยังไม่เห็นอะไรนะบันนี่
แต่ฉันเห็นแล้วนะมันอยู่ข้างล่างนั่นน่ะชายเกิลเธอกระโดดดึงๆดูสิ ชายเกิลในชุดโกโกวามันมาแล้ว
ก็เห็น แล้ว
ทำไมมันต้องมาตามรองล้างทองผานเธอด้วยนะชายเกิลดูสิมันมาแล้วนะ
เฮ้ย บันนี่เราจะรอดไหมว้ายเธอระเบิดเหรอ
ว้าวมันโดนระเบิดจ้า
เฮ้ย
โอ้มันกระโดดดึงๆใหญ่เลยดูสิ
ไม่กระทบกระเทือน บ้านเราไม่กระทบกระเทือนเลย
ไม่กระทบกระเทือนไม่โดนอะไรเลยย่า
ว้าย ฮ่าฮ่าฮ่ามันแข็งแรงปลอดภัยบ้านหลังนี้แหละปลอดภัยที่สุด
บันนี่รับรู้ได้ถึงความสะดวกสบายและก็ความปลอดภัยที่เลยชายเกิลดูสิไม่รู้สึกอะไรเลย
ใช่ไม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใดๆทั้งสิ้น
ว่าแต่เสาบ้านเรายังอยู่ไหมชายเกิล
เสาบ้านก็ยังอยู่เกือบครบนะแค่หายไปฝั่งหนึ่งเอง
ว้าวเจ๋งมากเลยแฮะหลังนี้บันนี่ให้ผ่าน
ใช้ก็ให้ผ่านทุกคนให้ผ่านไหมถ้าให้ผ่านกด1แต่ถ้าคิดว่าอยู่ไม่รอดกด2นะ
มันกระโดดวาร์ปหายไปว้ายมันเข้ามาจู่โจมด้านในชายเกิล
เว้ยเว้ย เข้ามาจู่โจมตอนไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิ ว้าวว้าวว้าวชายเกิลหลังนี้คืออะไรน่ะ
นี่มันปราสาทชัดๆ
ว้าวนี่เธอสร้างขึ้นมาเองเธอยังตกใจเองเหรอ
ว้ายหนูก็ตกใจตื่น
ถ้าฉันเห็นว่าฉันสร้างได้ขนาดนี้ฉันก็ตกใจแปลกใจแล้วโอ้บันนี่เธอพังประตูทำไมน่ะ
อ้าว เขาไม่ได้เปิดแบบนี้หรอกเหรอ
ไอ้ประตูพังอย่างนี้แล้วเราจะกันตัวประหลาดได้ยังไงกัน
ไม่เป็นไรชายเกิลเดี๋ยวฉันจะเอากล่องออกมานะแล้วก็ปิดประตูไว้นี่เป็นไงล่ะ
ก็มันก็เจ๋งอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
อ่าฮ่า เป็นไงล่ะได้เลยใช่ไหมแล้วเราจะขึ้นข้างบนยังไงเหรอเราต้องเดินผ่านทางนี้ใช่ไหมชายเกิล
Very good ไหนไหนไหนเดินขึ้นทางนี้เนาะ ปึ๊บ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  โอ้มันสูงจังเลยนะบันนี่ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเย้ฉันขึ้นมาถึงย้อดแล้ว
เย ฉันก็อยู่ยอดแล้ว
ปราสาทหลังนี้ฉันว่านะปลอดภัยแน่นอนหายห่วงเพราะเราอยู่ตรงจุดใจกลางที่เราจะพูดว่าอะไร
ทุกคน คิดว่าปราสาทหลังนี้จะปลอดภัยหรือเปล่าอย่าลืมโหวตกันเข้ามานะปลอดภัยกด1ไม่ปลอดภัยกด2
<laughs> ฉันก็กด1ให้เลยพอดูสิมันดูมี กำแพงรั้วรอบขอบชิดขนาดนี้น่ะ
ปลอดภัยอยู่แล้วหายห่วงสบายปรือใช่ไหมล่ะชายเกิล
ถูกต้องเลยถูกต้อง เออบันนี่เธอว่าตัวฉันที่ใส่ชุดโกโกวาน่ะ มันจะมาหรือยังอะไรเนี่ย โอ้
คืออะไรนะ
โอ้
เราโดนอะไรนะชายเกิล
เออ
โอ้ชายเกิลฉันว่าตัวนี้ต้องเป็นตัวการแน่เลยที่ทำให้บ้านมันระเบิดเมื่อตะกี้เรารีบวิ่งเข้าบ้านกันดีกว่าแล้ว
เฮ้ยฉันว่าต้องใช่แน่เลยนะโอ้เมื่อกี้ฉันเห็นแค่มีแสงส้มๆมาแล้วหลังจากนั้นฉันก็ไม่รอดแล้วน่ะ
เฮ้ยแล้วเราจะขึ้นยังไงเราต้องปีนสิชายเกิลปีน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 เดิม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 
ชึบชึบชึบ
เคบันนี่ขึ้นมาอยู่ข้างบนได้แล้ว
โอ้ โอ้บันไดหาย
วาร์ปมาเลยชายเกิล
ปีนปีนปีน ปีนปีนปีนฉันกำลังปีนขึ้นไป
เคในที่สุดเราก็ถึงแล้วเอ๊ะจับเราไม่ได้หรอกเบ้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 จับเราไม่ได้หรอกเบ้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 
เย้ ย ฮ่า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 
เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วชายเกิล ว้าวมันพังบ้านด้วยแฮะ
ว้าว ว้าวว้าว เออเออโอ้ บันนี้
ไม่รอดนะ
มันไวเกินไปน่ะในบ้านหลังนี้มันดูน่าจะแข็งแรงแต่ว่ามันมาประชิดตัวเราไวจริงๆเลยนะ
สรุปแล้วบ้านหลังนี้ก็เอาไม่อยู่นะจ๊ะ